สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามนะครับ ช่องอิสานอินดี้ style ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ท่านที่เข้ามารับชมใน YouTube นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะพามานะครับชมนะครับ มาอัปเดตนะครับ เจ้าแก้วหน้าม้านะครับ นี่นะครับแก้วหน้าม้าออก แทงหลอดใหม่นะครับใบใหม่ออกมาแล้วนะครับเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ นี่นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับเรามี แก้วหน้าม้านะครับ สองใบนะครับ นี่ เป็นใบนี้นะครับ ใบแรกนะครับ นี่เป็นใบแรกนะครับ นี่เป็นใบที่สองนะครับ นี่สวยงามนะครับสวยงาม ใบเงามันสวยงามมากนะครับ นี่ครับ วันนั้นยังเป็นหลอดอยู่นะครับ วันนี้เป็นใบแล้วครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ เขามีสามใบนะครับ นี่ครับหันหน้าไปคนละทิศเลยนะครับ นี่ นี่ครับ หันหน้ามาคนละทิศเลยนะครับ เราก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ โอ้โหนี่นะครับ ถ้ามีอีกหนึ่งใบนะครับ ถ้ามีอีกหนึ่งหลอดแทงมานี่ถ้าหันหน้ามา ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีอีกหนึ่งใบเป็นสี่ใบนะครับก็จะสวยงามนะครับนี่ด้านหลังใบนะครับ ด้านหลังใบ เป็นสี อะไรเนี่ย น่าจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ อันนี้ โตแล้วเขาก็จะ สีน้ำตาลก็จะไม่ชัดแล้วนี่ใบล่าสุดสีน้ำตาลชัดเจ๋วนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลซีดๆไปแล้วนะครับ นี่ครับด้านหลังใบก็สวยนะครับสวยไปอีกแบบนะครับนี่ สีน้ำตาลนะครับสวยมากครับ นี่นะครับก้านแข็งแรงนะครับก้านลายนะครับ นี่นะครับเป็นผลจากดินดีนะครับดินดี ทำให้เขานะครับ แตกใบที่สวยงามนะครับนี่ สีสดมากนะครับนี่นะครับ สีสดมากนะครับโอ้โหแข็งแรงนะครับ งานมันเงาวับเลยนะครับสีเขียวมันเงาวับนะครับเขียวมรกตมาเลยนะครับ นี่นะครับเราก็มาอัปเดตให้ เพื่อนๆนะครับ ทางช่องนะครับผู้ติดตามอิสานอินดี้ได้รับชมกันนะครับ ในการพัฒนาของเจ้าแก้วหน้าม้านะครับ จาก วันที่มี2ใบ1หลอดนะครับตอนนี้น้องเขาคลอดมาเป็น3ใบแล้วนะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับเพราะว่า จะบันทึกไว้นะครับ ว่าการใช้ดินของเรานะครับ นี่ใช้ดิน กับดินเดียวกับ ดินที่ปลูกบอนสีนะครับคือใบก้ามปูกับใบมะขามหมักนะครับ นี่น้องเขานะครับออกมาสีสันสดใสมากนะครับ ถ้าเขาออกใบที่4นะครับเดี๋ยว จะมาอัปเดตให้ชมกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตามให้กับช่องเล็กๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็อากาศหนาวนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ